ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง iHAVECPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้าน MekkArah ช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ฝากอีกฝากอีกตอนนี้เรามีสปอนเซอร์เพิ่มอีกหนึ่งเจ้า เรามีขนมกินระหว่าง stream แล้วซึ่งก็คือฮานามิกส์ครับกระป๋องละ 20 บาทแต่คุณซื้อหลายกระป๋องก็จะราคาถูกลงตามที่คุณเห็นในรูปภาพเลยนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ description ครับผมยังไงอย่าลืมแวะไปสั่งกันนะ ถ้าคุณสั่งกันแล้วอย่าลืมแวะไปรีวิวร้านไม่ว่าจะทาง Shopee หรือ Lazada ด้วยนะครับเขาจะได้จ้างต่อถ้าเขาไม่จ้างต่อ ผมก็ไม่มีค่านมลูกอีกแล้วครับ น่าได้อยู่
What a fox!
ไทม์ damage ไรเดนอยู่ที่ ulti น่ะ ถ้าไทม์ไม่ใส่มาไรเดนไม่มี damage น่ะ ไทม์ กดไปที่ playlist ข้อควรรู้ เรามีข้อควรรู้ไรเดนอยู่ยังไงไทม์ลองแวะไปดูนะจ๊ะ ไทม์อย่าลืมไปทำหอกด้วยนะป้าจริง
A few minutes later.
เราแค่เอาไรเดนทำ damage คนเดียว
เราแค่เอาไรเดนทำ damage คนเดียว
ถ้า damage ไม่พอค่อยว่ากัน น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้งค่อยว่ากันนะแชทนะลองก่อนนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย อันตรายมาก โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูเนี่ยรอบนี้กูแพ็คสวยมากเลยนะ กู dash พลาดทีเดียวจริงๆผ่านได้ครับผ่านได้ครับ
ผ่านได้ครับ ผ่านได้ครับ
เยอะโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้หมดไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหกูแดดอยู่เบอร์
2,000 years later.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอบคุณมอนเตอร์มากไอ้เหี้ยอ่ะพวกมึงสงสัยกันใช่ไหมปู่ talent 66 HP ใช่อันนี้ HP สูงสุดที่มีแล้วไรเดน E8 Q6 และหอกจับปลา R1 ดู AF ไรเดนเหรอ Holy fuck โอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูว่าเขามีของแหละกูน่าจะไม่ใส่เองอ่ะไอสัตว์ไม่มีไอเหี้ยไม่มีโอ้ยหัวจะปวดไอ้เหี้ยเอ้ยกูผ่านมาได้ไงวะเนี่ยอ้าว fuck ไลเดียนยำชิเมะ emblem talent level 6 6จับปลา R1 stat 53 112 280ไอ้เหี้ยกูเล่นไปยังไงของกูวะเนี่ย
ปกติรูปแบบ
meta เหี้ยอะไรของมันไม่มีโอ้สบายอยู่แล้วมึงมาเล่น เพื่อนมึงลองมาเล่นมึงจะเข้าใจกู อ่ะ การหวีนะครับการหวี Attack 2005 talent level 9นะครับ artifact 2กา2ชิเมะนะครับด้วยธนูอาบอสซาโบจงลี่เลือดเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลยหอกเขียวก็มาเลือด30,000เอาสิครับเอาเบโด คิเลย ใส่ไปทำไม คุยกันก่อนใส่ไปทำไม แชททำไมมึงไม่เตือนเนี่ยอย่างเงี้ยมึงไม่เตือน เนี่ย นี่ไงไม่เตือนไง อย่างงี้มึงไม่เตือนไงโอ้ยเอาโบนัสช่องกลางเหรอจ้าได้จ้า หัวจะปวดไอ้เหี้ย ผมให้ประธานเลือกตัวห้องล่างกันดีกว่ามาลมนี่จะเอาตัวอะไรมั่งท่านประธานมาอิโต้เบโดจงลี่โกโลคาซึฮะเวนตี้เซียวจีนเคครับอ่านแบบ high speed internet โทษถ้าจะ content ต้องไม่เซียวก็ใช่ไงไม่เล่นเซียวไงเอามาให้กด E ไงคิดว่าผมมาทำอะไรอ่ะผมเอามาเล่น EQ ผมเอามาเล่น EQ โนเบคุณคิดว่าผมเอามาทำอะไรอ่ะอะไรใครเขากดคลิกตีกันอ่ะจริงๆกูเผลอคาซึฮะกดตีไปทีนึง
Okay.
แน่มันจุกโธ่ อ๋อพอดีคลิกซ้ายเมาส์พังนะฮะ เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะผมบินอยู่โดนด้วยเหรอสงสัยห้องนี้จะไม่ไหวว่ะต้องตีว่ะเพราะว่าติดปัญหาเรื่องเคลียร์ gate ไม่ทันแต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าพอเข้าช่วง phase 2แล้วมันใช้เวลาแค่ไหนแต่ห้องบนน่ะไม่น่าจะเร่งได้ละขอดูก่อนนะคือถ้าประธานกูแกงเวนตี้หนักมากอะแชทน่าจะต้องตีว่ะไม่งั้นมันไม่ทันว่ะไม่งั้นมันไม่ทันมันเคลียร์ gate ไม่ทันต้องตีห้อง3ต้องตีห้อง1ห้อง2ได้ห้อง3ต้องตีทีมนี้มันไม่ไหวต้องตีนะแชทต้องตีนะไม่ทันเคลียร์ gate ไม่ทันอิโต้ห้ามกดตีเลยนะคุณต้องสลับห้ามกด ulti เลยนะคุณต้องสลับตัวมาก่อนนะอิโต้ไม่งั้นไม่ได้นะหมายถึง buff ของตัวโกโร่ที่เป็น flat def อะถ้าเป็นสีน้ำก็ไม่รู้ว่าจนหมดเวลาทันหรือเปล่าอะใช้คำนี้เลยเอ้าแพ้ไปโดนโง่แท้เหลาออติเนตสองไม่ติดพระเจ้าใช่โคตรนัวแต่ว่าห้องนี้ไม่ตีไม่ทันจริงจบแบบเตียวกำหมัดขอบคุณท่านประธานมากครับท่านประธานมี challenge ไหมขอบคุณท่านประธานมากครับสำหรับค่านมโลก1กระป๋องครึ่งอันนี้ท่านประธานคือคลังแสงกูว่าพอๆกันกับโชโก้เดี๋ยวขอแวบๆนิดนึงแล้วกันผมโพ131ชิ้นเหรอก็บอกว่าของประธานอ่ะ น่าจะมี7หลักครับ ใช่ไหมมาติน7หลักไหมเอาบอกแชทไปน่าจะมี7หลักไอดีนี้น่าจะมี7หลักไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะใช้คำว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะไอดีเนี้ย6-7หลักถ้าคุณอยากจะสนับสนุนเกมคุณก็สามารถเติม7หลักได้นะครับแต่คุณก็ต้องไม่เดือดร้อนนะครับอย่างเขาไม่เดือดร้อนเขาเติมได้นะครับถ้าคุณจะเดือดร้อนอย่าหาทำ7หลักนะครับกูไหว้ละ ไม่มี ไม่มี อันนี้แจกฟรี อันนี้มาไม่ทันคูณ2หมด เย็บ ไม่ใช่กาชามึงจะกดอะไรต้องดูอาวุธว่าไม่มี BP สวยพี่สวยมา กูเห็นอาวุธกูก็คิดว่าดาวไม่ครบ เฮ้เฮ้แต่หมวกยังไม่มีเฮ้เฮ้มึงจะเฮ้เฮ้อะไรเยอะแยะ นี่ไง ยามาเจ ได้แหละไอ้เหี้ยมันไม่พอกูก็ต้องเล่นให้พอ มันเลือกอะไรไม่ได้
A few moments later.
เสียดายอ่ะ เล่นไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องรื้อ แต่ไม่มีอันติห้อง3ไม่เป็นไรหรอก
A few moments later.
โอ้ยเหี้ย ไม่เป็นไรหรอก โอเคมี Tracer ใช่เรามีชาย Frozen ใช่แชท เรามีชาย Frozen เกินไป โอ้ยเหี้ยหัวจะปวดมึงว่าเล่นได้ไหม เล่นได้กูว่าเล่นได้ไปชาย Frozen เล่นได้ฮิปหายแล้ว เหี้ยหัวจะปวดเดี๋ยว ไม่แต่ผมไม่มั่นใจเลยนะไอดีเนี้ยผมใช้คำว่าผมไม่มั่นใจเลยนะเพราะว่ามันดูขาดมากๆเลยอะ
ผัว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 
มา ได้แหละได้แหละได้แหละ ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ ได้มีผัวกูคือจบได้มีผัวคือกูจบได้ชายเอเลจี้อ่ะ you know ชายเอเลจี้คือจบได้ช่องนี้มีขายวิธีเล่นเปิดไหมวิธีเล่นเหรอ วิธีเล่นก็ดูอยู่ไม่ใช่เหรอ ต้องขายอีกเบอร์ อันเนี้ยวิธีกดก็คือกด E รอแป๊บหนึ่งซูโค้ด E แล้วก็ E เห็นป่ะมันจะพอดีกันเป๊ะหมดเลยคุณสามารถทำเป็น routine ได้เลยนะที่ห้องเนี้ยถ้าเล่นทีมนี้นะ โอ้ อ้าวเฮียยิงว่าว ในขณะที่ถอนหายใจกูเดินติดกระเบื้อง ขอบคุณกับเบื้องคุงมากไอ้เฮียยังไม่ปั้นผัวกูอีกเล่นกูดิ โอ้โอ้ เลยติด mark เลือดรถมึงจูกู
ดีครับผม
เฮ้
ผัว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 
ใช่แชทคุณกำลังคิดว่าโอ้ยชายมันต้องเล่นแต่ทีมไฟใช่ไหมนี่ครับชายทีม Frozen ถือ Elegy อะครับ ถ้าคุณยังว่ามัน peak ไม่พอเรามีการหวีฮาบายุมิที่ใส่แวนเดอร์เลอร์มากด Q อีก เป็นไง ขอบคุณกับเปื้องคุงมากไอ้เหี้ย กูนี่มัน เรียบร้อย มันดูดกูจวบจวบแน่นอน โล่เอาไม่อยู่ โอ้ โอ้ โหกูเสี่ยงตายขนาดนี้แล้ว มึงช่วยตายให้กูเหอะ โอ้ลงมาพอดีเป๊ะเลยไอ้เหี้ยมึงแบบเหมือนกูโดน stream snipe อะแชท โล่เป็นกระดาษเลยมึงอย่า อย่า โอ้ยเย้ย เอาโดนเฉย อย่า เฮ้ย ไอ้เชี่ย stream snipe กูอีกไอ้สัตว์ อย่า โอ้ย ไหน Diona มาดูสิ เฮ้ยโลกก็ไม่น้อยนะเลือด 19,000 อ่ะจริงๆไหม
Nope. เฮ้ยโลกก็ไม่น้อยนะเลือด19,000
เอ้ยคืออย่างน้อยเลเวลมันยังพอมีเบสเลือดกับธนู recurve bow ไง กูว่ามีของแชทกูว่ามีของมึงเชื่อกูกูว่ามีของมึงไม่ใส่วะ hookhuuk
ไอ้เหี้ยมันมีหมดเลย
ไหนลองดูซิว่ามันได้ไหม โอ้บัฟไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้โอ้โห ผมไม่ร้องดังเอ้ยเลยครับ
กำเริบงานคมเลย
เชี่ยพอดีเป๊ะ โอ้โหเชี่ยติดกูดาว โอ้เสี่ยงไป โอ้แน่นๆเลยกู เฮ้ยโอ้โหแน่นๆเลยกูอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะยังงงๆอยู่ตอนนี้ โอ้โหเชี่ยติดไฟลุกตาย โอ้โห เอ้ยคิวไม่ออกถ้าเป็นจีนน่ะจบไปนานมากแล้วแต่พอเป็นซายุเนี่ยลำบากเลยมึงตีกูเหอะขอบคุณ แฮ่ โอ้โหกูโยนขนาดนี้กูคือหนึ่งในคนที่ไม่ควรโดนอะไรแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โหกูยังไม่เสร็จเลยโอ้โห โอ้โหแดดก็แล้ว ชิบหายแล้วคนละทาง เชี่ยโอ้ แล้วกูกดทำไมวะน่ะ โอ้โหสวยจัด อย่าทำนอน บอกแล้วกูก็อีอะคิวก็พอรีเป็นอีกรอบเลย
ลีเป็นอีกรอบเลย